บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด มอบเงินสนับสนุนการสร้างโรงพยาบาลสนาม วัฒนาแฟคทอรี่ หนึ่งพัน เตียง เพื่อร่วมการต่อสู้ให้สมุทรสาคร ชนะกับภัยโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นแล้วยังสร้างทีมของบริษัทเพื่อดูแลพนักงานให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ Under the critical juncture of COVID nineteen, on behalf of the Apex Circuit Thailand, I'm honored to subsidize the local government by one million baht to help out the existing severe situation. As part of the corporate social responsibility, I'm delighted to contribute all the best we can do. By this short talk, I wish Samut Sakhon, Bangkok, Thailand, all the COVID situation can be recovered very soon, and all the infected patients can go home early. Stay safe, healthy in the ขอบคุณครับ สู้ๆ
ด้วยนโยบายของผู้บริหารบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด ที่มุ่งมั่นและตั้งใจเพื่อเอาชนะภัยโควิด สิบเก้า โดยมีการตั้งคณะทำงานในบริษัทเพื่อดูแลพนักงานให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่การระบาดรอบแรก จนถึงการระบาดรอบใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม การทำงานเพื่อเอาชนะโควิด สิบเก้า ของบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด ยังคงเข้มข้นและเดินหน้าแบบไม่หยุดยั้งรวมทั้งร่วมมือกับทางจังหวัดสมุทรสาคร หน่วยงานต่างๆที่เข้าไปมีส่วนร่วมในหลายๆด้าน เพื่อแก้ปัญหาและต่อสู้กับภัยโควิด สิบเก้า มาโดยตลอด และครั้งนี้กับการเตรียมพร้อมโรงพยาบาลสนามของจังหวัดสมุทรสาคร ที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ทางบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด จึงให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางผู้บริหารของบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด และทีมพนักงานได้มาร่วมมอบเงินจำนวน หนึ่ง ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการสร้างโรงพยาบาลสนาม หนึ่งพัน เตียง ของวัฒนาแฟคทอรี่ โดยมีนายวัฒนาแตงมณี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์เป็นผู้รับมอบ รวมทั้งเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากผ้าให้กับศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งนี้ด้วย
ผมเองในฐานะคนสมุทรสาครโดยกำเนิด ผมซาบซึ้งน้ำใจนะครับ รู้สึกชื่นชมนายกวัฒนามาก แล้วเมื่อที่เราเห็นท่านนายกมีความตั้งใจอย่างนี้ ด้วยความที่ว่าในส่วนของเอ่อหัวหน้าคณะทำงานนะครับผมเองเป็นประธานหัวหน้าคณะทำงานคือคุณประวิตรฉายแสงก็ได้มีโอกาสดีลกับกัลยาณมิตรของเรารู้จักกันมาสิบปีผู้กำกับสภ.โคกขามนะครับพันตำรวจเอกสมชายขอค้าท่านก็ช่วยว่าเฮ้ยตรงนี้ท่านนายกเองก็มีที่จะดีลกัน บริษัทก็เลยตัดสินใจนำเสนอนะครับให้กับคุณบิวโจ ซี อี โอ ของเราว่าเรามีเจตนารมณ์มีความตั้งใจจะร่วมครั้งนี้กับทางนายกวัฒนาท่านบอกว่าหนึ่งล้านบาทช่วยมาสนับสนุนซะมาช่วยเหลือกันซะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสู้กับมันคนสมุทรสาครเราต้องร่วมใจกันบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์กิตไทยแลนด์จำกัดซึ่งว่าจ้างพนักงานแค่คนไทยอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนแรงงานไม่มีต่างชาติไม่มีต่างด้าวในส่วนแรงงาน เราก็ยินดีที่จะร่วมให้ความสนับสนุนตรงนี้เพื่อที่จะช่วยและรองรับสนับสนุนต่อไปนะครับโอกาสนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้ชาวสมุทรสาครทุกคนนะครับสู้ต่อซึ่งทาง ซี อี โอ เราก็ฝากตรงนี้มานะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับการสนับสนุนเงินในครั้งนี้จากบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัดนั้น ทางบริษัทก็หวังอยากให้การสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งนี้สำเร็จโดยเร็ว และมีความพร้อมในการรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการทำงานตรงจุดนี้เกิดจากความตั้งใจของภาคเอกชน นั่นก็คือวัฒนาแฟคตอรี่ ซึ่งเป็นชาวสมุทรสาคร และทางบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัดเองก็ตั้งอยู่ในสมุทรสาครพนักงานส่วนหนึ่งก็คือชาวสมุทรสาคร จึงขอร่วมด้วยช่วยกันสู้กับภัยโควิด สิบเก้า และเชื่อว่าสมุทรสาครจะต้องชนะโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอนค่ะ